ก่อนกลับมาแวะที่ supermarket ที่เรียกว่า Mercadona นะเรียกผิดหรือเปล่าเป็น
Mamma.
supermarket ที่เป็นสีเขียวนะคะ เออ ลูกฉันเจออันนี้ แต่อันนี้จะบอกว่าถ้าทุกคนมาจะต้องซื้อเพราะว่ามันคล้ายๆกับ Brazilian Crush ที่มันเป็นกลิ่นแบบพวก Brazilian Crush
Papa.
ราคาประมาณ สี่ ยูโรนะทุกคน มีหลายกลิ่นมาก เดี๋ยวจะดมให้ดู
Spider-Man.
อันนี้ Vanilla Sunset นะคะ หอมเราว่าเนี่ย
Spider-Man.
หอม
Spider. Jag behöver
อันนี้เป็นกลิ่น Pistachio Cream
Jag jag behöver det.
Pistachio Cream อันนี้เป็นกลิ่น
Spider-Man.
Amethyst Amethyst Glow เราว่า Vanilla Sunset อะหอม
This one.
และอันนี้เป็น perfume กลิ่น banana ที่กลิ่นแบบโคตร banana เลยอันนี้ว่าจะซื้อไปให้ลูกเพราะว่าเมื่อวานที่ลูกมาลองมันชอบมาก อันละสี่ยูโรทุกคน แล้วเขาก็มีพวกแบบนี้ด้วยนะ เป็น
Um, this.
summer glowing yeah this แล้วก็มีพวกแบบว่า body scrub ด้วยนะ
Is this uh, right?
เออเป็น product ของเพื่อนบอกว่าเป็น product ของของ supermarket นี้แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า